ตั้งแต่ทำงานมาในวงการ 5 ปีมีอะไรที่
ครับ
รอนอยากทำแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำไหม
จริงๆแล้วอยากเล่นละครเวทีที่เป็นละครร้องครับแต่ว่าก็กำลังจะได้เล่นแล้ว
กำลังแล้วใช่ไหมกำลังจะมีเร็วๆนี้พูดถึงผลงานอันนี้หน่อย
ใช่ใช่ครับกำลังจะมีแล้วครับ ครับผมก็คือเดี๋ยวหลังจากรู้สึกประมาณสักตุลาคมนี้ครับจะมีเป็นละครเวทีครับผม
ค่ะ
Musical Show ครับ
อืม
ของทาง JSL จะเป็นสุนทราภรณ์ครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เดี๋ยวลองติดตามข่าวคราวกันดูครับเดี๋ยวรอให้รายละเอียดต่างๆมาเรียบร้อยก่อนแต่ว่าได้เจอรอนแน่นอนกับละครเวที
อีกงานอีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
ถามถึงแฟนคลับนิดนึงเวลาเราชอบศิลปินตามให้กำลังใจไปให้เขาทุกที่มีคนรอบข้างที่รู้สึกไม่เข้าใจเราไหมคะว่าทำไมจะต้องตามญาติก็ไม่ใช่ มีไหม
มีค่ะมีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเวลาที่คนมองเราด้วยสายตาแปลกๆ
ไม่รู้สำหรับหนูหนูไม่สน หนูรักของหนู
มีใครแคร์ไหมมีใครแคร์ไหมรู้สึกไม่รู้สึกเลยใครว่าอะไรก็ไม่สนใจ เราต้องมีวิธีบอกเขาไหมว่าทำไมเราถึงรักแล้วก็ทุ่มเทให้คนคนหนึ่งขนาดนี้
ก็เหมือนคนอื่นเนี้ยค่ะคนอื่นบางคนอาจจะแบบชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นส่วนของเขาแต่คือเราชอบในส่วนของศิลปินนี่มันก็เป็นส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พยายามที่จะบอกเขาให้เขาเข้าใจ
ค่ะ
ใช่แต่สิ่งที่ผมรู้สึกดีอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าอย่างกลุ่มแฟนคลับของผมเองใช่ไหมครับจะเป็นกลุ่มคนที่
อ๋อ
คือต่อให้ตามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ทุกคนก็พูดรู้เรื่องครับ
อ๋อ
จริงๆแล้วก็คือทุกคน
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
และผม ไม่แต่ผมเป็นคนที่รู้สึกว่าอย่างเนี้ยก็คือทุกคนเรา คือแต่ละคนต้องมีส่วนหน้าที่ของตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่แล้วแล้วก็ทุกๆคนก็ไม่ได้ทิ้งตรงนั้นนะครับเพราะผมก็อยากยังจะยืนยันอยู่ว่าอยากให้ทุกคนเขาเรียกว่า
ค่ะ อ๋อ
ดูเรื่องของแบบกาลเทศะความรับผิดชอบอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
ซึ่งของคลับผมมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วส่วนใหญ่ทุกคนจะโอเคหมด
ทุกวันนี้ยังต้องจัด meeting แฟนคลับหรืออะไรมีจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ไหมหรือว่าทุกวันนี้ที่ตามไปด้วยกันทุกที่เนี่ยมันก็เป็น meeting กันไปแล้ว
คือตามไปก็เป็น meeting ย่อมๆอยู่แล้วครับแต่ว่าคือมันก็มีงานที่แบบมารวมตัวกันอยู่แล้วอย่างงานอาจจะเป็นงานแบบว่าจัด
ค่ะ อ่า
meeting โชว์หรือว่างานที่เราไปเที่ยวด้วยกันต่างๆจัดเป็นทริปทัวร์แบบนี้ครับก็จะเจอกันตลอด
ค่ะ
ใช่ครับ
ปกติเวลา meeting นี่จะต้องเตรียมกิจกรรมอะไรไปบ้างคะหรือว่าเราไปแต่ตัวแล้วก็ของฝากน้อง
ก็ทางคลับค่ะจะจัดการอยู่แล้วเรื่องนี้
ค่ะ อ่า
<coughs> เราก็จะแชร์ความคิดกันว่าอยากทำอะไรอยากให้น้องทำอะไรเราอยากทำอะไรก็จะช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันทำอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ คือจัดเป็นยังไงคะจัดเป็นการกุศลจัดทานข้าวหรือว่ามีกิจกรรมสนุกสนุก
คือ อย่าง ปกติทุกปีเราจะมีจัดงานวันเกิดให้น้อง
ค่ะ
วันเกิด
อยู่แล้วในวันเกิดค่ะก็จะมีทำบุญว่าน้องวันปีนี้น้องอยากจะไปทำบุญที่ไหน
ครับ
อ๋อ
แล้วก็มีกินเลี้ยงกันนิดหน่อยใน
หลักๆก็จะเป็นทำบุญกับกิน
ค่ะ
ใช่ครับ
เลี้ยง
ใช่
คือตั้งใจเอาไว้ว่าทุกปีคือถ้าเป็นงานวันเกิดครับก็จะทำบุญคือตั้งใจไว้เลยว่าถ้าเกิดผมก็ไม่รู้ว่าจะมีกลุ่มคนเหล่านี้อยู่กับเราไปนานแค่ไหนนะครับแต่ว่าเราก็ตั้งใจเอาไว้ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบเรามีโอกาสที่มีคนมารักเราแบบเนี้ยครับ
อือหือ
ผมก็จะเป็นเหมือนตัวกลางที่จะบอกต่อ แล้วก็ทำสิ่งที่ดีให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ตั้งใจเอาไว้
นอกจาก จัดด้วยกันเองแล้วมีร่วมกับกลุ่มอื่นกลุ่มแฟนคลับคนอื่นหรือว่าคน แฟนคลับที่อาจจะเพิ่งมารักรอนมาสนับสนุนรอนช่วงหลังมีไหมคะ
ก็มีครับเพราะว่าทุกครั้งที่จัดคือเราก็ป่าวประกาศอยู่แล้วครับในตัว
ใช่จะบอก
อืม
Facebook Twitter Instagram คือก็บอกอยู่แล้วครับแล้วก็อาจ
เชิญทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
จะชวนเพื่อนๆดารามาด้วยกันแล้วก็คือชวนมาหมด
อ๋อ
มาร่วมสนุกกันมาจอยกันได้
ถ้าสมมุติว่าดาราคนอื่นมาร่วมก็แฟนคลับเขาก็จะมาจอยกันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่ค่ะปกติค่ะ
ได้เลยครับยินดีมากเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วปีนี้ผ่านไปหรือยังคะ
ปีนี้ผ่านไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาค่ะ
ผ่านไปแล้วครับ
ปีนี้เป็นอะไรเล่าถึงบรรยากาศหน่อย
คุณพา
ปีนี้เรามีทานอาหารกัน
ค่ะ
แล้วมีทำบุญแต่ทำบุญคือเราไม่ได้ไปจัดที่ไหนแต่ว่าเรารวบรวมเงินไป
ใช่ครับ
อืม
บริจาคในโรงเรียนที่ทุรกันดารนะคะ
ใช่ครับปีนี้เป็นอย่างนี้ก็คือ
ใช่ค่ะมีตัวแทนมารับ
อย่างปีนี้อย่างปีที่ผ่านมาจะเป็นเราเนี่ยที่ผ่านมาเราจัด meeting กันครับแล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็ร่วมกันทำบุญได้เงินมาก้อนหนึ่งตอนแรกเนี่ยคือผมไม่ได้บอกก่อนว่าเงินก้อนนี้จะเอาไปทำอะไรเพราะว่า
ค่ะ อือฮึ
ตั้งใจเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะหาที่ที่มันแบบว่า ต้องการใช้จำนวนเงินตรงนี้จริงๆครับ
ค่ะ
ก็เลยได้จำนวนเงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็แบ่งครับซอยเป็นส่วนต่างๆไปช่วยเหลือตามโรงเรียนต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัดรู้สึกจะเป็นโรงเรียนนกขมิ้น
ขมิ้น
ค่ะ
บ้านนกขมิ้นมารู้สึก
บ้านนกขมิ้นที่
ใช่ไหมครับที่จังหวัดอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ อุอะไร อุบลค่ะ
อุบลราชธานีครับผมแล้วก็ พอเราเห็นภาพที่แบบว่าเขาได้เอาเงินที่แบบ ส่วนหนึ่งของเราได้ไปช่วยเหลือเนี่ยคือเราก็ดีใจแหละเพราะว่าเราเห็นในที่ที่แบบว่าเขาได้จริงๆ
อืม ค่ะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลืออะไรแบบนี้ครับ
อันนี้ก็เป็น กิจกรรมวันเกิดในแต่ละปีตั้งแต่อยู่ในวงการมาจนถึงทุกวันนี้มี
ใช่ครับ ครับ
เหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจมากที่แฟนคลับทำให้เรารู้สึกประทับใจแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างนี้เลยไหม
คือเขาเรียกว่าอะไรครับผมสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจก็คือ <coughs> เขาเรียกว่า มันเป็นแทบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นครับที่ผมประทับใจมากๆคืออย่างที่ผมบอกไป
ค่ะ มีเหตุการณ์เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<coughs> เขาเรียกว่าคือไม่ว่าเราจะทำอะไรครับทุกๆอย่างคือเขาอยู่ข้างหลังมาตลอดไม่ว่าตัวงานตัวเนี้ยมันจะออกมาไม่รู้ว่าจะ
อืม
feedback จะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยผมรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านี้พร้อมที่จะ support เราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่าแปลกใจเหมือนกันว่าชีวิตหนึ่งมัน เขาไม่ใช่ครอบครัวพูดตรงๆไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่หรือว่าไม่ใช่แบบว่าพี่ป้าน้าอาอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าคือ
อืม ค่ะ
เขารักเราเขารักเราจริงๆนะ เขาอยู่ดูแลเราอะครับแทบจะ support เราทุกอย่างเลย
อืม อืม
ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็โชคดีที่เราได้เจอกลุ่มคนเหล่านี้ครับ
เวลาที่ผลงานของน้องรอนโดน วิจารณ์หรือโดน feedback แง่ลบเราในฐานะที่เป็นแฟนคลับสนับสนุนเขาแทบทุกอย่างเลยเรารู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีให้กำลังใจน้องรอนยังไง
คือเราจะไม่ออกไป <coughs> ตอบโต้หรือว่าไม่ออกไป แบบเพื่อที่จะแบบ support น้องเราตลอดเวลาค่ะเราจะดูว่าสิ่งนี้ถ้าน้องทำดีเราก็ดีดีด้วยถ้าไม่ดีเราก็มีติมีอะไร
ค่ะ อือฮึ
ได้ครับ
อยู่แล้วอะค่ะ
อืม
คือจะบอกให้น้องรู้อยู่แล้วอะค่ะเราไม่ได้แบบ
อืม
อวยกันจนแบบ
อ๋อไม่ได้แบบมองทุกอย่าง
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้มองทุกอย่าง
แง่บวกอันไหน
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่มันไม่ดีจริงๆก็ยอมรับ
คือ ผมก็เป็นต้องพูดเลยว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิด feedback ออกมาไม่ดีก็คือคุยกันไม่ดีเนาะเออไม่ดีเนาะ
ปรับไปปรับไป
ไม่ดีจบ ก็คือไม่ดีก็รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะต้องทำยังไงแล้วก็เออหรือว่าเราต้องปรับว่าหรือว่าเราอะไรเงี้ยคือพูดคุยกันมากกว่าคือผมเป็นคนหนึ่งที่ ผมเวลาผมทำอะไรนะครับผมมองที่ตัวงานการเริ่มตัวงานเนี่ยผมดูแลวงานตัวเนี้ย การที่จะตัดสินใจว่าจะทำเนี่ยมัน ภาพลักษณ์ที่ออกไปแบบเนี้ยครับมันจะดีหรือไม่ดีผมไม่รู้แล้วและผมรับทำเมื่อไหร่เนี่ยผมเต็มที่ครับ
อืม
และสุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งการตัดสินใจหรือการ คนดูหรือว่าสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราที่บางครั้งเราควบคุมไม่ได้ครับเป็นคนตัดสินน่ะผมก็จะเผื่อใจไว้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราทำในสิ่งที่เรารักไงแล้วก็เรารู้ว่าเราทำงานแล้วก็ทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วผลที่มันจะเกิดขึ้นมันก็
ค่ะ อ๋อ
สุดท้ายแล้วคือเรารู้ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่มันเลวร้ายมากหรอก
เออ
เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเราทำงานอะแต่มันเป็นแค่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเอง
ค่ะ คือเผื่อใจไว้สำหรับคำวิจารณ์ทุกครั้งเวลาทำงานในแต่ละชิ้น
ใช่ครับ มันแค่นั้นนะครับ
ทำไมแฟนคลับถึงไม่โอ้ยเห็นดีเห็นงามไปหมดเพราะปกติเนี่ย คนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยไม่ว่าศิลปินจะทำอะไรเขาก็จะ
ครับ
นี่ก็ดีนี่ก็ดี
แต่พื้นฐานคือเขาก็ต้องชมนะเขาก็ชอบคือพื้นฐานคือเขาก็จะมีความรู้สึกที่แบบเป็นบวกมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วไงฮะเพราะว่าเขาเชียร์เราแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือคนที่ไม่ชอบก็ทุกคนก็เปิดใจยอมรับอยู่แล้วครับว่าถ้าเกิดเขาไม่ชอบผลงานตรงนี้แล้วเขาก็มีคำติชมเนี่ยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบที่แตกต่างกันอยู่แล้วแบบนั้น
เออ อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
แฟนคลับล่ะเวลาที่ติน้องตรงๆว่ามันไม่ดีตรงนั้นมีวิธีการพูดยังไงคะ
ก็จะบอกเขาอะค่ะ
บอกเลยอะครับ
บอกเขาเลยอะค่ะ
บอกไปเลยตรงๆเหรอเช่นอะไรบ้าง
บอกเลย
ก็แบบเธอพูดแบบน้องพูดอย่างนี้
อืม
ลูกปากไม่ดีนะไม่
บางที
อู้ดูขนาด
สวยนะอะไรอย่างเงี้ย
แบบพูดเร็วเกิน
นี้เลยเหรอ
คือจะพูดเร็วเกิน
ไปอย่างอะไร
อ๋อ
ไปพูดช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่น้องจะพูดเร็วอะ
เงี้ยครับผมเป็นคนติดพูดเร็ว ได้ครับ
หมายถึงว่าในงานของเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการคอยเตือนเรานะครับ
อ๋อ
ค่ะ
จริงๆผมว่ามันดีบางครั้งแบบผมก็บางทีเราไม่รู้ไงคนที่เขาคอยดูเราเนี่ยแหละเขาก็จะรู้
เออเออ อืม
ก็ต้องคอยเช็คคอยอะไรแบบเนี้ยครับ
เตือนอะไรบ่อยที่สุดคะเวลาน้องทำงาน เตือนเรื่องอะไร
พูดเร็ว
พูดเร็วนี่เป็นหลักเลยนะ
พูดเร็วเรื่องพูดเร็ว
ใช่ครับผมเป็นคนพูดเร็วพูดเร็วมาก
พูดเร็วมาก
อ๋อแต่แฟนคลับฟังทัน
คือ
คือ
ฟัง
เราฟัง
ไม่ทัน
ทันไหม
จนชินไม่ทันเราก็ทำ
อ๋อ
ชิน
เป็นไม่
ไม่ทันก็ต้องทัน
เราก็ทำเป็นรู้เรื่องไปเลย
อ๋อ แต่จริงๆแล้วคนอื่นอาจจะฟังไม่ทันก็จะต้องมีการเตือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเตือนตั้งแต่เข้าวงการแรกๆไหมคะ
ก็พูดช้าๆหน่อย
แรกๆผมพูดเร็วกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ
ผมพูดเร็วแล้วจะรัวแล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยครับเป็นปัญหาที่โดนมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแบบว่าการแบบพูดการเล่นละครการอะไรแบบนี้ครับก็จะโดนตรงนี้มาตลอดก็ค่อยๆปรับครับต้องพูดให้ช้าลง
อืม ค่ะ ทุกวันนี้เห็นเขาทำงานมา5 ปีมีอะไรที่รอนจะต้องปรับปรุงอีกบ้างในฐานะที่เราเห็นพัฒนาการเขามาตลอด มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบไหม
มัน คือถ้าเอาจริงๆแล้วอะน้องก็ยังไม่สมบูรณ์แบบอะค่ะน้องต้องพัฒนาไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้น้องค่อยๆแบบทำไปทุกอย่างอะค่ะพัฒนาไปทุกอย่างอันนี้ถ้ามันไม่ดีเราค่อยๆปรับไปคือมันจะต้องมีเรื่องปรับอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ครับ
แล้วผลงานล่าสุดของเขาล่ะคะซิงเกิลที่บอกว่าแฟนๆชื่นชอบมากวิจารณ์หน่อยเป็นยังไงคะเปลี่ยนภาพมาหล่อล่ำบึกแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง
คือวันแรกที่เห็นน้องเต็มบนเวทีอะค่ะ
ค่ะ
คือแบบกรี๊ดกรี๊ดกันแบบกรี๊ดกันสุดเสียงกรี๊ดกันแบบ
จนเสียงหายเลยค่ะ
คือแบบคือจะบอกว่าแฟนคลับรอซิงเกิลมา5
อ๋อ
ปี5 ปีแล้วจริงๆค่ะ
ค่ะ ทำไมซิงเกิลเราถึงมาช้าจัง
ครับคือด้วยความที่เขาเรียกว่าอย่างช่วงหลังๆครับงานละครเนี่ยครับมันถ่าย 7 วันตลอดแล้วบางครั้งเรื่องเพลงมันไม่มีเวลาโปรโมท
อืม ค่ะ อืม
ใช่ครับแล้วก็ประจวบเหมาะแบบจังหวะที่แบบ ผมก็แบบคือเราเตรียมงานกันมาตลอดเลยครับช่วงแบบ 2-3 ปีที่แบบผมถ่ายงานนะครับแต่ว่าเวลามันไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนอย่างอันเนี้ยยังแบบ <coughs> แทบแบบหืดขึ้นคอเพราะว่าผมถ่ายละครช่วงใกล้จะปิดกล้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วต้องปล่อยซิงเกิลคือผมต้องแบบ ต้องไปฟิตเนสด้วยเพื่อจะแบบฟิตร่างกายแล้วไปถ่ายละครแล้วต้องไปซ้อมเต้นด้วย แล้วก็แบบต้องโหมันก็
มันหนักใช่ไหม
ค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ต้องบริหารเวลาให้ดีครับแต่ผมก็เต็มที่อยู่แล้วไงเรื่องงานเต็มที่ครับ
อ๋อแฟนคลับมีบ่นคิดถึงไหมว่าเมื่อไหร่มัวแต่เล่นละครเมื่อไหร่จะมีผลงานเพลง
มีตลอดค่ะ
ค่ะ
เขาจะพูดกันตลอดอยู่แล้วค่ะทุกคนหลักจริงๆอยากฟังเพลงซิงเกิลของน้องมาก
แล้วระหว่าง5 ปีที่เรารอเขานี่เราอยู่กันไงคะรอติดตามแต่ผลงานการแสดงอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วมันก็ยังมีคือมันมีเรื่องราวให้เขาแบบว่าต้อง follow ผมอยู่แล้วครับละคร
มี ใช่ อืม
อ๋อ
เอยหรือว่างานต่างๆคือมันก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เพียงแต่แบบจังหวะเรื่องของเพลงอาจจะยังแบบว่าไม่สะดวกที่จะปล่อยออกมาแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
แต่ทุกคนก็ยังมีแบบตามอีเวนต์ต่างๆหรือว่า
มีอีเวนต์ก็ร้องเพลงน้อง
อ๋
ละครแบบนี้
ร้องเพลงอยู่เรื่อยๆอยู่
อ
ครับคือผมก็มีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบละคร
แล้วค่ะ
ด้วยครับ
ก็ติดตามอย่างอื่น
ติดตามตลอด
ใช่ใช่
ที่ไม่ใช่ซิงเกิลแล้วพอซิงเกิลออกคือน้องรอนโชว์บนเวทีก่อนปล่อยตัวมิวสิกวิดีโอหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ใช่คือตัวโชว์ครับแล้วก็ teaser เพลงเนี่ยปล่อยวันคอนเสิร์ต AF5 พอดีเลยทุกคนก็จะได้เห็นวันนั้นว่า
อืม
ใช่เห็นวันนั้น
จัดเต็มจัดเต็ม
ครั้งแรกที่เห็น
พร้อมกันหมด
teaser ความรู้สึกแรก ความรู้สึกแรกที่เราเห็นว่าเฮ้ยน้องเรา ขนาดนี้เหรอเนี่ย รู้สึกยังไง
คือทุกคนดีใจมากดีใจมากจริงๆถ้าจะถามทุกคนน้ำตาคลอไปหมดพร้อมทั้งกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็แบบน้ำตาคลอกันหมดอะค่ะ
ค่ะ ใช่ไหม ชอบไหมที่เห็นลุคเขาเป็นแบบนั้น
ชอบมากค่ะ
ชอบมากนะ
คือเพราะน้องชอบเต้นด้วยเราอยากเห็นน้องเต้นหนักๆมานานแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ๋อคือ คุ้มค่ากับการรอคอย5 ปี
คุ้มค่ะอยู่แล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ผมจะมาในรูปแบบการบ่นครับ
<laughs> หมดแล้วก็จะดีขึ้นเนี่ยนะ
บ่นแบบว่างงงี้งงงี้อะไรผมไปเรื่อยโอ้วันนี้นู่นนี่โอ้ง่วงจังเลยวันนี้เช้าจังเลยโอ้ขี้เกียจนู่นนี่อะไร
อ่า อ่า